ของสองคู่พระนาง เป็นไงบ้างแพรวในกองละคร
เอาจริง ๆ คือไม่เคยร่วมงานกับใครในนี้มาก่อนเลยสักคน แต่ว่าพวกเราสนิทกันเร็วมาก
ค่ะ
จนเร็วไป <laughs> บางเรื่องเลยไม่ต้องสนิทกันขนาดนี้ก็ได้มั้ง แต่ว่าเป็นการทำงานที่สนุกแล้วก็ได้เพื่อนใหม่ แล้วก็น้องรักคนใหม่เพิ่มขึ้นมาค่ะ
อันนี้คุณเป็นพี่ใหญ่เลยนะเนี่ย
ครับบ้าพี่เมฆพี่เมฆเป็นพี่
ฮะ
พี่เมฆใหญ่
อะไรนะ
ใหญ่พี่เมฆ
สุด
อะไรนะอะไรนะพี่แพรว
เพื่อนเพื่อนแม่ก็ได้อะเพื่อนแม่เพื่อนแพรวเพื่อนแม่เพื่อนแพรว
เอาไม่ยอมเป็นพี่เลยเหรอไม่ยอมเป็นพี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เด็กเด็กเด็กเสมอเด็กเสมอเด็กเสมอรักการ
รักรักรัก
นี่เขาถึงความสูงแล้วโอเคไงได้พระเอกสูงไปเลย
ดีใจมากเล่นละครกับเมฆแบบเราสามารถใส่ส้นสูง5 นิ้วได้แล้วเราต้องเงยหน้าคุยกับเขาอยู่
เมฆเราเป็นไงบ้างได้ร่วมงานกับเรา
ครับ เรียกว่าเป็นความวุ่นวายที่รวมกันแล้วลงตัวทุกอย่างก็เลยออกมาดี
เราคิดไปเองเปล่าคำว่าลงตัว
ไม่มันก็ลงตัวอยู่นะ <laughs> อาจจะล้นไปบ้างแต่เป็นการทำงานที่สนุกครับยิ่งทำงานกับพี่วีพี่วีแบบคอยกำกับทุกอย่างสิ่งออกมาสนุกมากครับไม่เครียดสนุกจริงๆครับอยากให้ทุกคนติดตามชมนะครับว่าแค่เบื้องหลังในการทำงานพวกเรายังสนุกกันขนาดนี้ในละครเนี่ยมันจะต้องออกมาดีมากๆแน่นอน
อ่า
อ่ะโอเคแล้วฮะได้มาร่วมงานอันนี้กับพี่วีเรื่องแรกไหม
กับพี่วีเรื่องแรกค่ะ
เป็นไงบ้างในกอง
ก็สนุกสนานค่ะแบบพี่ๆนักแสดงทุกคนคือแบบว่าสนุกสนานมากบรรยากาศก็คือวุ่นวายอย่างที่พี่เมฆบอกเลยค่ะบางทีก็แอบสงสารพี่วีว่าเขาจะปวดหัวกับพวกเราสี่คนบ้างหรือเปล่า
โอ้ใช่ใช่
ก็ปวดแหละ
เพราะเราหัวเราะกันไม่หยุดค่ะไม่หัวเราะก็หลับไม่หลับก็กินอะไรอย่างเงี้ยค่ะสนุกสนุกวนๆกันไปค่ะพี่วีก็ บรรยากาศทำงานในกองก็สนุกค่ะไม่เครียดค่ะ
แถมกองเนี้ยเขา spoil สาวๆด้วยเบนอย่าลืมเรื่อง
ใช่
ใช่โดยเฉพาะ
นี้
เขาแบบ
สาวๆเลยแหละ
ใช่
ตามใจสุดๆแบบอยากได้อะไรได
สองคนนี้คือ้แบบ ไม่ค่อยสนใจแต่ว่าถ้าเกิดเป็นแพรวเบนไอซ์อะไรอย่างเงี้ยลิตา
ใช่ แบบอะไรก็ได
เขาเรีย้กว่าแบ่ง
แพรว่าไงพี่วีว่าไงเป็นว่าไงพี่ว่านั้นเลย
เอาที่เบนสบายใจ
อืมใช่ค่ะ
เรื่องจริงไม่ต้อง
เรื่องจริง100%เลยครับ
ไม่ต้องบอกว่าแบ่งช่างหน้าช่างผมจะดูแลพวกเราผู้ชาย
ใช่ครับ
อ๋อ
ใช่
พวกผู้ช่วยและผู้กำกับก็จะเน้นไปทาง
แต่พี่ผู้ช่วยผู้กำกับพี่ตา
ใช
ผู้หญิง
กล้อง่ไฟ
ใช
อะไรอย่างนี้ถ้าเกิดเบนยังไม่สวยเขาก็จะขยับให้เปลี่ยนไฟใหม่ให้เบนแบบผ่องที่สุด
่
อ่ะเป็นเรื่องดี เป็นเรื่องดีของเรา
เป็นเรื่องดีของพวกเราเราชอบมากแล้วแบบเสียง่วอเนาะจะมีเสียงวอมาตลอดว่าแพรวสวยมากเบนน่ารักสุดๆไปเลยซีนน
เรื่องดีค่ะใช อืม วันนี้มีใครบอี้กแพรวหรือยังว่าแพรวสวยมากอย่างเงี้ยค่ะ
เฮ้ย วันนี้เบนดูหน้าตาสดใสนะ เขาจะฉีดยากันเก่งมากค่ะกองนี้
ซึ่งแบบนี้จะไม่ได้ยินเลยกับพระเอกของเรา
อ๋อมียืนผิดบล็อกนะตกไฟตกไฟโอ้ยไม่ใช่
ใช่ เฮ้ยหลบไปนู้นหลบไปตรงนู้นเบนซ์หมองหมด
ลงไปตรงนู้นลงไปตรงนู้น
เออ
บังกล้องบังกล้อง
ไฟกับกล้องจะขยับหาผู้หญิงแต่ว่าผู้ชายต้องขยับหาไฟกับกล้องเอง
อืม
เบื้องหลังไม่มีใครรู้นะว่าพูดกับเราเป็นอย่างนี้
<laughs> ตอนนี้รู้กันหมดแล้ว
ต้องเป็นไงบ้างอันนี้เห็นบอกว่าเป็นเรื่องที่สองได้มาร่วมงานกับ
ใช่ฮะอันนี้เป็นเรื่องที่สองครับเรื่องแรกก็จะออกแนวดราม่าครับแต่เรื่องนี้ก็จะออกแนวแบบว่าปากแจ๋วครับ
อ่ะ
ใช่ฮะเป็นแบบกวนๆปากแจ๋วก็คือทักแบบตรงๆอ่ะโดยไม่สนว่าเขาจะรู้สึกยังไงก็เจอก็ทักเลย
คลั่งรักด้วยปะคลั่งรักด้วย
ข้าง ข้างรักด้วยครับเป็นคนที่แบบว่าอุ๊ยยอมทำทุกอย่างเพื่อความรักไม่ว่าจะยังไงก็ตามแต่ก็มองโลกในแง่ดีฮะ
อืม
เข้าไหมกับบทบาทนี้เขาแบบว่าโอเคไหม
ฮะ ก็มีความเหมือนกันตรงที่ว่าตัวจริงอ่ะต้องเป็นคนซื่อมาก คือซื่อจนแบบบางอย่างอ่ะโอ้ไม่ต้องซื่อขนาดนั้นก็ได้มันอีกนิดนึงมันมีคำว่าบื้อต่อท้ายแล้วอ่ะต้องทัน
น้องมันหมกเม็ดน้องหมกเม็ดไว้ที่จริงมันแอบร้าย
เนี่ย แล้ว คุณเมฆอะค่ะก็จะไปสอนอะไรดีๆให้ต้องแล้วแบบทุกคนก็ไม่อยากให้ต้องไปอยู่คบกับเมฆมาก
เขาเรียกละลายพฤติกรรมเห็นน้องมันเกรง
ใช่ไหมเบน
ใช่อะแต่ว่าต้องบอกว่าตอนเริ่มเปิดกล้องแรกๆค่ะพี่ต้องเขาเงียบมากไม่คุยกับใครเลยแต่จะบอกว่าทุกวันนี้เพราะว่าบรรยากาศทำงานในกองเนี่ยมันผ่อนคลายมากพี่
ก็ยังไม่คุยกับคนอื่นอยู่เหมือนเดิม
ก็คุยอยู่คุยมากขึ้นคุยมากขึ้นพี่ต้องก็พูดอะไรมากขึ้นก็เล่นกับคนอื่นมากขึ้นค่ะเนาะใช่ไหม
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย ใช่ครับ ใช่ใช่สิ
เออ
ทำไมทำอย่างนี้
อ่ะโอเคเบื้องหลังสนุกขนาดนี้เนาะแสดงว่าละครก็แน่นอนสนุกมาก
สนุกแน่นอนค่ะคุณพระเอกของเรานี่ก็ทุ่มเทเต็มที่นะมาสเตอร์เชฟนะ
ครับ มันคนละเรื่องคนละเรื่องครับ
<laughs>
ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ MasterChef Celebrity Season 3 ไม่ใช่ครับ 5 4 3 ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ละครเรื่องสาวใช้ Delivery ครับ ทุกคนทำกันอย่างเต็มที่รับรองว่าออกมาสนุกครบรสแน่นอนครับ ต้องรอชมเลยครับผม
โอเคขอบคุณคร
ขอบคุณครับ
ับ